ถึงแล้วนะคะ ถนนใหญ่ เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะคือบ้านเราแล้ว ข้างหลังนี้ เดินตรงไปข้างหลังนี้ โอเค จะพาเดินต่อไป เห็นไหมว่าถนน ลงมา คนก็จะไม่ค่อยใส่มาสก์ นะคะ ก็ข้างๆเราตรงนี้ก็ไม่ใส่ กำลังเดินสวนเรานี่เอง นี่ไม่ใส่ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ใส่รอด้วย
ใส่รอด้วย
โอเค keep walking อากาศดีเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ตอนนี้ประเทศอังกฤษติดเชื้อกันอยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวัน
ต่อวัน
นะคะ แล้วก็ สถิติการตายก็อยู่ประมาณตั้งเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ต่อวัน แล้วก็ ผู้ที่ได้ฉีดวัคซีนตอนนี้ก็จะมีประมาณ เกิน สี่ล้านคนนะคะ ที่เขานับตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมกราคมนะคะ ขอโทษที ที่ผ่านมา ก็ถือว่า ยังน้อยนะสำหรับโดสแรกที่ฉีดไปก็ฉีดไปแค่กับคนผู้ป่วยกับคนแก่แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ก็จะไล่อายุตั้งแต่มากไปถึงน้อยนะคะ แล้วก็คนที่มี โรคประจำตัวอะไรพวกนี้ก็จะได้ฉีดก่อน ส่วนเด็กอย่างเราที่มีภูมิต้านทานค่อนข้างดีกว่าคนแก่ ก็จะต้อง รอคิวค่อนข้างนานนะคะ แต่ก็ ต้องรอต่อไป เพราะว่า มัน ไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคน เพราะว่าอังกฤษตอนนี้มีสายพันธุ์ใหม่ ที่เริ่มต้นมาจากเคนแล้วก็มีสายพันธุ์จากที่มาจากแอฟริกา แล้วก็ที่มาจาก บราซิล ฟังข่าวแล้วท้อมากเลยทุกวันนี้ แต่ก็ต้อง สู้ต่อไปนะคะ ก็อย่างที่บอกไปบนรถ เอ้ย ที่บอกที่อย่างที่บอกไปบนรถไฟนะคะ ว่าแค่ เดินออกมาจากบ้านซื้อกาแฟ ทุกวันนี้ก็ happy แล้วค่ะ เพราะว่าปกติอยู่บ้านมากกว่า เดินออกมาข้างนอก โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเดิน ถึง เอ่อ ใจกลางของเมืองกรีนิชนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา ต่อคิวรออะไรกัน อ๋อ Post Office ต่อคิวเข้า เอ่อ Post Office อะค่ะ เอ่อ ไปรษณีย์ ต่อคิวเข้าไปรษณีย์นะคะ น่าจะส่งของแหละ เพราะว่า ไม่กี่วันก็วันวาเลนไทน์เนาะ หรือว่าอาจจะมี ทำ ธุรกรรมอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงข้ามนี้คือร้าน กาแฟที่ปามชอบมากินมากเลยนะคะ อยู่ใกล้มหาลัยแล้วก็ห้องสมุดมาก แล้วก็อร่อยมาก ร้านหนังสือนี้ก็ดีนะพอมาซื้อหลายเล่มแล้ว แต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้วนะคะ เพราะว่า เออ รูเขา กฎเขาห้าม shop ที่ไม่มีความจำเป็นต้องเปิด ก็คือพวกเสื้อผ้าร้าน gift shop gift shop ร้านหนังสือมันก็ต้องปิดไปเลยนะคะ ก็แอบสงสารเขาขนาดร้านอาหารก็ยังเปิดได้แค่ take away และ eat in ก็เปิดไม่ได้เนาะ เพราะว่าโควิด
โควิด
โควิด เดินมาเรื่อยๆ ใกล้ถึงบ้านแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็จะมาถึง ตู้โทรศัพท์นะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของประเทศอังกฤษเนาะที่ว่าคนไทยทุกคนมาต้องถ่ายกับตู้โทรศัพท์นะคะ นี่ ตรงนี้เขาก็จะจะทำเป็นเหมือนแบบ พวกขายร้านก็พวกขายกาแฟหรือไม่ก็ เออโลซ่านะคะ เอ้ยโลล่านะคะ โลล่านี้เป็นพวกขายคัพเค้กนะคะ แต่วันนี้เขาปิด อันนี้เขาก็ปิดนะคะ แต่ปามีสเกลไว้แล้วตั้งแต่ เมื่อวานเดี๋ยวจะโอเคค่ะ ทุกคนก็กำลังพา เดินไปที่ Greenwich Park นะคะ พอเดินไปที่นี่เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปกินข้าวแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า บ่ายสองกว่าแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วปามต้องกลับไปทำ dissertation ให้เสร็จที่กลับมาที่ library นะคะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูทีว่าห้องสมุดข้างในมันเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่ อยากมาเรียนที่อังกฤษ และ มีคำถามอะไรก็ส่ง คำถามไว้ข้างล่างหรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าตอบได้ก็จะตอบค่ะ ร้านนี้เขาก็จะดังเรื่อง sausage หมูร้านแดงๆนี้นะคะ sausage หมูทุกคนจะมากินกัน นี่โอ้ย นี่ sausage หมูอยู่ข้างหลัง ทุกคนก็จะมากินกัน ถ้าเป็นวันพวกแบบเสาร์อาทิตย์ จะรอคิวนานมากนะคะ ก็แนะนำให้มาวันธรรมดาแบบนี้ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คง คิวนะคิวยาวมาก แต่ก็อร่อยจริงๆ และถูกด้วย ถือว่า คนเยอะพอสมควรนะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกว่านี้อีกนะคะทุกคน แล้วก็ ที่เห็นกันเนาะว่าปาล์มไปร้านกับข้าวมา เขาก็ไม่ได้มีแบบว่าให้ sanitize your hands หรือแบบว่าให้ทาเจลก่อนเข้าร้าน หรือว่ามีตรวจวัดอุณหภูมิ หรือว่าเซ็นชื่อขอเบอร์ เหมือนเวลาเราไปเซเว่นหรือแมคโครที่เมืองไทยนะคะ ก็ไม่ค่อยรัดกุมเนาะ คนก็เลยติดกันเยอะหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็คนเยอะจริงๆนะ ดูสิ ดูสิ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะกว่านี้แล้วเด็กจะเยอะมากหมามือ โอ้โห ออกมาเหมือนคนไม่เคยออกจากบ้าน <laughs> แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่า ก็เหนื่อยเนอะทำงานก็เหนื่อยแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ต้องออกมาพักบ้าง แล้วก็ เอ่อ ล็อกดาวน์นี้อยู่ได้แต่บ้าน ร้านผับก็ไม่เปิดให้นั่งชิลกินเหล้า เมาหมอยก็ทำไม่ได้ ก็เลยออกมาคลายเครียดด้วยการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งคนในนั้น ตึกสูงๆข้างบนนี้นะคะ ก็คือ เส้นแบ่งเวลาโลกนะคะในอังกฤษใหม่ๆบางไม่รู้ว่ามันคืออะไรไอ Royal Park ไอ Royal Park เนี่ย จริงๆมันคือที่ใส่อึหมานี่เอง แอบ ตอนมาแรกๆนึกว่า เอ๊ะ ใครเอาตู้ไปรษณีย์เล็กๆมา มาตั้งไว้ใน park เข้าไปแล้วเหม็นเวอร์คือเรามาถึงจุดสูงสุดของ Greenwich Park แล้วนะคะ ปกติเขาจะให้เราเข้าไปใน จุดชมวิวตรงนี้นะคะ แต่นี่เขากั้นไว้เพราะว่าโควิดเนาะเขาคงกลัวคนมา ชุมนุมตรงนี้กันเยอะ แต่วิวมันสวยจริงๆ ข้างหลังเห็นไหม ก็มองแค่นี้กันไปก่อนนะคะ เอาไว้มันเปิดจะพามาดูใหม่ coffee ตรงนี้มันไม่เคยมากินเลย ใครเคยมากินมาบอกด้วยนะว่าอร่อยไม่อร่อย นี่ coffee ข้างหลังนี้ คนต่อคิวกันอยู่เนี่ยค่ะ โอเค ก็จะพาไปเดินอีกที่หนึ่งก็คือ ถึงแล้วนะคะ เส้นแบ่งเวลาโลกของเรา ถึงแล้วถึงแล้ว เสียดายเนาะเขาปิดกันไว้แบบนี้ แต่สวยไหม สวยเนาะ โอเค นี่นะคะ เส้นแบ่งเวลาโลกของเรา ก็ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าหนึ่งเสียค่าเข้
นะคะไม่ฟรีนะคะ
านะคะ ไม่ฟรีนะคะ แล้วก็ แต่เขาก็ปิดอยู่ดีแหละ เพราะว่ามันเป็น อะไรนะ โควิดเนาะ แต่ค่าตั๋วก็ไม่แพงมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบประวัติก็มาที่นี่ หรือว่าชอบมาถ่ายรูปเฉยๆก็ คือไอ้แท่งดำๆตรงนี้คือเส้นแบ่งเวลาโลกนะคะ ถึงร้านกาแฟร้านนี้ก็อร่อยดีนะคะ ไหน คนนี้คนไม่เยอะนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะคิวยาวมายังหน้าร้านตรงนี้เลย ซึ่งตามมารอกินทุกเสาร์อาทิตย์นะ เสียตังอะไรกับเรื่องโง่ๆมันไม่รู้อ่ะ มันไปไหนไม่ได้แล้วมันเซ็งอ่ะ ก็ออกกำลังกายกินกาแฟกลับบ้าน ร้านนี้นะคะ แต่วันนี้กินกาแฟไม่ได้แล้วเนอะกินไปสองแก้วแล้วถ้ากินแก้วที่สามก็ ไม่ต้องนอนแล้วค่ะคืนนี้